สวัสดีครับ เอ่อ ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยวันนี้ผมจะมา cast เกม เออ ลืมไป ลืมบอกชื่อ ชื่อช่องตัวเองนะครับ อ่ะ ผมชื่อ POONPOONplay นะฮะ โอเค วันนี้ผมจะมา cast เกม Plants versus. Zombie นะฮะ หรือพืชปะทะซอมบี้ ก่อนอื่น ก็ให้ปรับอายุก่อนนะฮะ ผมอายุสิบขวบฮะ งั้นก็เริ่มเกมไปเลยฮะ รอโหลดแป๊บนึงครับ นี่ฮะ เป็นเกมค่าย PopCap เป็นเกมค่ายดังเลย ทุกบางท่านน่าจะเคยแบบได้ยินค่ายเกมนี้นะ เป็นค่ายเกมที่ดังมากเลย ทีนี้ก็รอโหลดเข้าเกมนะฮะ ไอเสียงอึดอัดอึดอัดไม่ต้องสงสัยนะครับ ผมเปิดแอร์ครับ แล้วก็เปิดถ่ายอยู่เนี่ย อันนี้ก็ตั้งชื่อแล้ว เอาชื่ออะไรก็ได้ เอาตั้งชื่อ กดผิด โอเคทีนี้ก็เสร็จแล้ว ตั้งชื่อเสร็จแล้ว รอ เริ่มเกมได้เลย โอเค เรียบร้อยฮะ เกมค่าย PopCap ไม่สิสร้างโดย PopCap พืชปะทะซอมบี้ กูจะพูดให้มันน่ากลัวทำไมวะ เอาเฮ้ย เอิ่มโทษครับ เมื่อกี้นี้โทรศัพท์ดับไปไปนะครับ อืม ถ้าคนไหนดูอยู่ก็ขออภัยด้วยนะครับนะ ไม่สิ ต้องลงก่อน แล้วก็ค่อยดู เออว่ะกูโง่ ที่ก่อนอื่นนะฮะ ก็วางต้นถั่วลงไปนะฮะทีนี้ก็รอให้ซอมบี้มานะฮะ นี่ซอมบี้มาแล้ว มาชิบหายเลย คือตอนเด็กๆผมเรียกว่าเกมผักปะทะกับซอมบี้นั่นแหละ โอเคขอโทษ เออไม่เคยเห็นเลย คนโง่ โอเคอย่าไป สนใจเรื่องนั้นเลยนะก็มาเล่นต่อนะ เร็วจังวะเนี่ย โอ้มาแค่สองตัวกากว่า หยุดจังวะเนี่ยโอเค ผมได้ตัวอะไรมาวะ โอเคนะมันชื่อว่า อ่านไม่ออกหรอกแต่ผมเดาว่ามันคือต้น ต้นต้น อะไรวะเออเรียกว่าต้นพระอาทิตย์ก็แล้วกันจ้างนะเดี๋ยวไป ด่านแล้วเนี่ย น่าจะด่านแบบกากๆเหมือนเดิมแหละโอ้ คิดมากไป รอบนี้เยอะวัว เออผมยังเนาะ เออใช่ผมลืมบอกไปนะผมเป็นคนผมเป็นยูทูบเบอร์ที่ มากเลย ผมจะไม่ค่อยส่งเสียง เอ่อพูดเลยนะจะไม่ส่งเสียงเลยนะ ก็เล่นอย่างเดียวอะตั้งตั้งใจเล่นอย่างเดียว เปลี่ยนชื่อละเรียกว่าต้น มึงรอมึงไม่รอผมเลยเอาจะนี่ไปแดกนะ ฮะ ไม่มีทำไมถึงมีธงวะ ที่ชื่อว่าหน้าทำไมไม่มีไม่มีธงวะเอ้ากูงง เนี่ย เย่ลองนี้น่าจะใช้แล้วแหละ ผมคิดว่าผมอ่ะน่าจะต้องตัดคลิป ไปแล้วแหละ หรือไม่ก็ถ้าเกิดผมมีเวลา เยอะเนี่ยผมก็สามารถมาเล่น แคส ให้ทุกคนดูอยู่ได้นะ โอ้ห้องนอน ทีนี้ไม่รอนะโอ้ไอ้เหี้ยใครมัน ไม่รู้ตาไอ้เหี้ยโอเคได้แล้ว โอ้ขอขอโทษที่ผม พูดเมื่อกี้นี้ไปก็แล้วกันนะคะคือผมก็อยู่กับเพื่อน เยอะไปหน่อยนะก็เลยชอบพูดคำหยาบก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะ โอเคไปด่านต่อไปเชอรี่บอม อะไรคือเชออ๋อกูรู้แหละ ลูกเชอรี่โอเคไปด่านต่อไปนะครับ เฮ้ยต้นถั่ว แบบนี้คงไม่ใช่แบบนี้น่าจะเป็นไข่ ไปมาเถอะสู้ต่อ โอ้สำลีคำมันสั่งสอนให้เอง เออโกยจราจรไปใส่หูให้เนี่ย คิดว่าเองเป็นแรดหรือไง ฮะ สปีดรันนะสปีดรันแล้ว รีบๆเล่นแล้วไปนอนนะ ผมสำหรับผมนะผมคิดว่าผมแค่อัดแค่สิบนาทีก็พอแล้วแหละ เดี๋ยวผมคิดว่าผมน่าจะตัดพรุ่งนี้ดีกว่า ถ้ามาถ่ายพรุ่งนี้ดีกว่า ยังไง ผมอ่ะเป็นเด็กสิบขวบนี่คือความลับเลย ผมเป็นเด็กสิบขวบ ผมเป็นเด็กสิบขวบแล้วก็ ผมไม่มีเวลาถ่าย ทุกคนก็น่าจะ โอ้ชอบที่ผมเนี่ยปิดเทอมผมจะได้มาแบบลงคลิปเยอะๆให้ ให้ท่านผู้ชมดูอยู่บ่อยๆ แค่นี้แหละ รอแป๊บนึงครับ โอเค เล่นต่อฮะ ฮะ นี่กูเพิ่งเริ่มเล่นมากูได้เงินพันหนึ่งแล้วเหรอวะเนี่ย ไม่มั้ง หรือว่าตัวเกมมันให้มาอยู่แหละ แค่แบบเอามาให้ใช้อะไรแบบนี้ มึงมาเดี๋ยวใช้ระเบิดบึ้ม ใส่น้ำมันตะกุนที่ ครับ อืม เรียบร้อยได้ต้นไข่แล้ว ความจริง ผมตัดสิบนาทีหรือว่า สิบห้านาทีดี อ่ะ ทุกคน เม้นมาบอกใต้ล่างนะ อ่ะ ผม ผมต้องรีบไปอาบน้ำนอนละ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาอัดให้ ทุกท่านผู้ชมดูนะฮะ บาย ทุกคน บายบาย